อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเยศพิชาตอขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามสำหรับ อี พี นี้มาพูดคุยกันในเรื่องของการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียการพัฒนาสายเลือดสายพันธุ์ไซง่อน ว่าเรามีแนวคิดแนวทางอย่างไร พร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยครับ สำหรับการพัฒนาของซุ้มของฟาร์มเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางพม่าหรือเชิงก็จะมีสายเลือดของไซง่อนผสมแทบทุกชุดนะฮะแต่ฟาร์มเราจะพยายาม breed ให้ได้ไซง่อนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ standard ที่ผมทำอยู่ก่อนอื่นมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของไซง่อนนะครับข้อดีก็คือเขาจะได้ในเรื่องของโครงสร้างที่แน่นหนาบึกบึนลอยโตกระดูกใหญ่ผิวหนังเนื้อหนังแดงเลือดฝาดดีเหมาะสำหรับการเป็นนักกีฬาถ้าพูดถึงก็จะคล้ายๆกับพวกนักกีฬาเพาะกายที่มีกล้ามใหญ่ๆผิวแดงๆนั้นหนาหน้าเกรงขามนะครับนี่ก็คือจุดเด่นจุดดีของไซง่อนข้อแรกนะครับข้อที่สองก็คือความหนักแน่นของเบอร์ลำใหญ่ลำหนักนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของไซง่อนเลยหนักคือหนักจริงๆนะครับสำหรับไซง่อนระดับที่ว่าเขย่าตัวกระแทกกระดูกเลยนะครับนี่คือ step สไตล์ของไซง่อน จุดดีจุดเด่นของไซง่อนข้อที่สองนะครับข้อดีที่ผมมองเห็นที่ผมชอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านอื่นอาจจะมองถึงข้อดีของเขาได้หลายอย่างกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมชอบสองข้อนี้สำหรับไซง่อนทีนี้มาพูดในเรื่องของข้อเสียนะครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของโครงสร้างที่ใหญ่มากเกินไปถ้าเราได้โครงสร้างที่มันใหญ่มากเกินไปการพัฒนาต่อยอดนะครับมันก็จะทำให้ผลลัพธ์นั้นออกมาใหญ่เกินนะครับทำให้ตลาดไม่ต้องการทำให้การแข่งขันการออกหาคู่นั้นหาคู่ค่อนข้างยากนะครับอุ้มไปไหนรู้ว่าเก่งแต่ไม่มีคู่ก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันก็ไม่สามารถที่พิสูจน์ได้คนที่นำไปเลี้ยงไปเพาะก็เบื่อก็มีนะครับนี่ก็คือจุดด้อยข้อแรกนั่นก็คือโครงสร้างที่มันใหญ่มากเกินไปสำหรับข้อที่สองก็คือส่วนมากผมจะพบเจอไซง่อนเลือดสูงจะค่อนข้างสู้ช้านะครับจะค่อนข้างใจแผ่วในช่วงที่หนุ่มๆอ่อนๆนะครับในขณะที่อายุเดียวกันกับป่าก๋อยร้อยบางสายหรือว่าอายุเดียวกันกับพม่าบางสายนะครับหนุ่มๆ เจ็ดแปด เดือนเหมือนกันเนี่ยสายอื่นเนี่ยเขาเริ่มที่จะฮึกเหิมหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข้อเสียที่เชื่อมโยงมาจากข้อแรกก็คือโครงสร้างที่มันใหญ่มากเกินไปใช่ไหมครับพอจิตใจเขาสู้ช้ามันก็จะทำให้เรานั้นต้องบวกเวลาเลี้ยงไปอีกนะครับบางตัวอาจจะขวบหนึ่งหรือขวบกว่าถึงจะทำการเช็คคัดได้มันก็ยิ่งทำให้ไซง่อนเนี่ยลอยโตขึ้นไปอีกน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีกทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานได้น้อยใช้ประโยชน์ได้น้อยในการแข่งขันนะครับข้อเสียข้อที่สามนะครับสำหรับนักพัฒนาจะรู้ดีถ้ามีแม่พันธุ์สายเลือดไซง่อนเลือดสูงเลือดร้อยเนี่ยนะครับเราจะได้ลูกค่อนข้างน้อยส่วนมากนะครับเราจะได้ลูกค่อนข้างน้อยจากที่เราพัฒนาสายเลือดสายพันธุ์อื่นอาจจะได้ลูกประมาณสิบตัวลงมานะครับหรือว่าประมาณหกขึ้นไป จนถึง สิบห้า ตัวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไซง่อนก็จะได้ไม่เกิน สี่ ไม่เกิน ห้า นะครับ บางชุดก็ได้ หนึ่ง ได้ สอง ก็มีนะครับ นี่ก็คือจุดเสียอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับนักพัฒนา เพราะว่าผลผลิตต่อรอบมันได้น้อย มันก็ไม่คุ้มทุนในการเพาะในการพัฒนานะครับ มีหนำซ้ำถ้ามีสายเลือดไซง่อนเยอะๆ แม่พันธุ์บางตัวนะครับ ก็กัดกินไข่ตัวเองก็มีนะครับ ทำการจิกลูกตัวเอง ทำร้ายลูกตัวเองก็มี นี่ก็คือเป็นผลเสียทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับสายเลือดสายพันธุ์ไซง่อนสำหรับข้อเสียข้อต่อมานั่นก็คือความเชื่องช้ามันก็เชื่อมโยงกันกับข้อเสียข้อที่หนึ่งเช่นกัน เพราะว่าเขาเป็นลักษณะที่มีโครงสร้างที่ใหญ่ ลำตัวใหญ่ขาเก้งก้างปีกสั้นกว่าลำตัวนะครับ ในเรื่องของการขยับโน่นนี่นั่นก็จะทำให้ดูเหมือนเชื่องช้านะครับ เวลาวิ่งเข้าก็จะมียื่นไม้บ้าง ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้ามีสายเลือดไซง่อนเลือดสูง นี่คือข้อดีข้อเสียทั้งหมดของสายพันธุ์สายเลือดไซง่อนนะครับทำไมเราถึงต้องบีดให้ได้ไซง่อนอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะอย่างนี้นะครับ ข้อดีของเขามีเยอะแยะมากมาย ไซง่อนเนี่ยนะครับ ข้อเสียถึงจะมากกว่าข้อดี แต่เขามีความสำคัญในเรื่องของการนำมาเติมสายเลือดสายพันธุ์กับนักกีฬาทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นสายเลือดสายพันธุ์ก๋อยหรือพม่าในฟาร์มเรานะครับ ก็จะมีสายเลือดไซง่อนติดมาด้วยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือการพัฒนาของเรานะครับ ก็เลยนำเอาข้อมูลมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ส่วนในเรื่องนี้ก็อาจจะมีพี่น้องหลายท่านที่ทำการพัฒนาสายเลือดไซง่อนเลือดสูงอยู่ มีการโต้แย้งนะครับว่าไซง่อนสมัยนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการวิ่งเข้าประกบโซโล่นะครับ สปีดขาไวปากไวขึ้น แน่นอนครับไซง่อนในยุคนี้ถึงเราจะทำการนำเข้าจากไซง่อนเวียดนามโดยตรงเลยก็ตามนะครับ ทุกวันนี้มีการพัฒนาขึ้นไปแล้ว เราอย่าลืมนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านเราอย่างเช่น เวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับในการพัฒนาไซง่อนเนี่ยเขาก็มีการนำเข้าป่าก๋อยจากประเทศไทยเข้าไปเติมเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเรานำเข้าโดยตรงจากต้นเหล่าจริงๆ จากไซง่อนจากเวียดนามจริงๆเนี่ยเลือดร้อยจริงๆ แต่เขามีการพัฒนาขึ้นแล้วนะครับ ไซง่อนเลือดร้อยไม่เชื่องไม่ช้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไซง่อนเลือดร้อยทุกวันนี้เก่งขึ้นแล้วนะครับ ข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ทางเวียดนามก็มีการนำเข้าสายเลือดสายพันธุ์ป่าก๋อยของไทยไปพัฒนาต่อเติมนะครับเมื่อพี่น้องบ้านเรานั้นไปแบ่งจากเขา เขาก็จะบอกว่าเป็นไซง่อนเลือดร้อยนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือทางฝั่งนั้น เขาก็นำเข้าสายเลือดของเราไปพัฒนาเช่นกัน ทุกวันนี้นะครับ ผมบอกตรงว่าไม่ว่าจะเป็นป่าก๋อย พม่า หรือไซง่อน ตราดพนัสอะไรก็ตาม ไม่มีเลือดร้อยนะครับ ถึงจะมีก็มีส่วนน้อยไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำของจำนวนไก่ในประเทศของพวกเรา นี่คือข้อมูลจริงๆนะครับ ไม่เชื่อท่านลองศึกษาดู เวลาเราวิเคราะห์สายพันธุ์เนี่ยเราอย่าฟังแค่นามธรรมให้เราดูที่รูปธรรมของเขาด้วย ดูที่สไตล์ ดูที่สิ่งที่เราเห็นด้วย เพื่อเป็นการวิเคราะห์อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเช่นไซง่อนสมัยเก่าก็จะมีในลักษณะที่เดินเชื่องช้าเข้าช้าๆแบบสไตล์ยื่นไม้ไม่ค่อยมีคาบส่วนมากก็จะมีกันกันนะครับ สไตล์คล้ายๆกันกับ ไทยสมัยเดิม หรือว่าพม่าสมัยเก่าของไทยของพวกเราที่ทำการทำมา สไตล์ของยุคก่อนๆมันก็จะออกสไตล์นั้นทั้งหมดถ้าเป็นเลือดร้อยนะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้บางคนนำเข้ามาจากเวียดนามเลยเนี่ยเข้ามาโอ้โหครบเครื่องเลยเพราะว่าเขามีการบีดการพัฒนาขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นในยุคนี้เราจะบอกว่าเป็นสายเลือดสายพันธุ์เลือดร้อยเอามาจากนู่นจากนี่เลือดร้อยทั้งหมดทุกวันนี้เราบอกได้ไม่เต็มปากแล้วนะครับผมบอกตรงๆนะฮะสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่อยากจะรู้ว่าสายเลือดสายพันธุ์ไหนมันเลือดร้อยแท้ไม่ร้อยแท้ให้เราดูที่สไตล์ศึกษาที่เชิงของเขานะครับในการทำเชิงเอกลักษณ์ของแต่ละสายมันเป็นยังไงพนัสเข้าทำแบบไหนตราดเข้าทำแบบไหนก๋อยร้อยเข้าทำแบบไหนพม่าไต้หวันพม่าร้อยพม่าบาซินนะครับเขาทำการเข้าทำแบบไหนมีสไตล์การบินการอะไรแบบไหนให้เราศึกษาแบบนี้ดีกว่าเราอย่าไปฟังแค่นามธรรมว่าตัวนี้เป็นสายเลือดร้อยมาจากโน่นจากนี่เราอย่าไปฟังแบบนี้ครับเพราะว่าไก่เนี่ยเกิดขึ้นทุกวันร้อยพ่อพันแม่มีถิ่นฐานที่ให้กำเนิดเป็นพันๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสายเลือดสายพันธุ์เราไม่สามารถบอกกันเป็นนามธรรมได้อย่างชัดเจนสิ่งที่จะทำให้พี่น้องเรานั้นเข้าถึงในการพัฒนานั่นก็คือต้องดูที่รูปธรรมต้องรู้ว่าเอกลักษณ์สายไหนมีสไตล์เป็นอย่างไงถ้าเรามีพื้นฐานข้อนี้นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ